สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง IM วันนี้เราจะทำอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อน
ใช่วันนี้เนี่ยจะกินอะไรเนี่ยต้องกินสูงสูง
เรานะจะขึ้นไปบนหลังคาสตูดิโอบนนี้เลยทุกคนเนี่ยบนนี้เลยนะครับผมแล้วเราก็จะไปทำอาหารทำชาบูมื้อใหญ่กินกันเว้ยเราต้องขึ้นไปทำการสำรวจก่อนเว้ยทุกคนฮะเอาอันนี้วางไว้นี่ก่อน ไปครับทุกคนฮะแต่ว่าลูกๆวันนี้ไปไม่ได้นะครับทุกคนฮะทำไมถามว่าทำไมไม่เอาลูกๆไปกินด้วยโอ้โห คงจะแบกขึ้นไปได้อะนะครับทุกคนฮะแล้วมันก็อันตรายด้วยนะทางขึ้นมันจะมีอยู่2ทางไว้พี่นั่นก็คือด้านนี้ครับทุกคนฮะเนี่ยมันจะมีบันไดเห็นทุกคนเห็นว่าบันไดตรงนั้นนะครับผมซึ่งเราจะขึ้นด้านนี้ไว้พี่มันขึ้นได้2ทางพี่ลองปีนขึ้นไปดูเมื่อวานอ่ะลองขึ้นไปแล้วคือมันเจ๋งนะเว้ยไม่งั้นแม่งไม่ทำหรอก
แต่นี่มันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับเรา
เฮ้ยอย่างนี้แหละเราก็ถูกแล้ว
เราตัดท่อนนี้ออกตัดท่อนนี้ออกได้ไหมแล้วก็วาวขึ้นมาบอกว่าเนี่ยมันมีทางขึ้นที่มันแบบแพงมากแพงมาก
ได้
บันไดมึงเนี่ยโอ้โห
ใหญ่จัง
นะ
มันต้องได้ทีละขานะพี่ รีบขึ้นไปไหนอะพี่โอ้โห จะเอ๋นี่ ไงทุกคนแข็งแรงป่ะพี่ แข็งแรงแข็งแรงป้าบอกว่ามันแข็งแรงมากมันทำจากหลังคาเมกะชีตว่างั้นกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคือปกติเนี่ยหลังคานี้มันแข็งแรงมากวะว่างั้น
จริงจริงจริง
ใช่ไหมถ้าเกิดอันเนี้ยพรวดแน่อันนี้คือหลังคาปกตินะทุกคนนะ พี่อยู่ตรงเนี้ยมันจะรู้สึกผ่อนคลายนะมันจะแบบธรรมดาเลยทุกคนไม่มีอะไรน่ากลัวเลย ไม่มีอะไรน่ากลัว
แม่กูรู้แม่กูตีตาย
ปกติเนี่ยตอนนั้นที่ขึ้นมาอยู่แค่ตรงนี้ยังไม่เคยเดินมาตรงนี้เลยเดี๋ยวผมลองเดินไปผมมันเสียวมากเลยนี่คือ location นะครับผมนี่นะผมให้ทุกคนดูรอบๆนะครับนี่ ทั้งหมดนี่นะอันนี้ฝั่งนี้นะครับผม
ห้ามเหยียบนะ
โอเคครับทุกคนนะเดี๋ยวเราจะไปขนชาบูนะครับขึ้นมาทำกินกันบนนี้นะทุกคนนะ ไม่มีอะไรต้องกลัวโอ้โห นี่พยายามเดินบนรอยต่อเหล็กนะทุกคนไปขนชาบูกันผม let's go
อ้าวไอ้เหี้ยซิทคอมไอ้เหี้ยที่มึงยังไงเนี่ยฮะมึงกวนกูหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ ใช้ไปเลยก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะคือกูหลอกมึงมากินชาบูเสร็จปั๊บเนี่ยกูก็
มึงรู้อยู่แล้วใช่ไหม
จ้างเมฆให้ตก
โอ้โหกูว่าแล้วเชียว
ฝนมาเลยฝนมาเลยตอนเนี้ย
กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูต้องตังหงิดใจแล้วเนี่ย
ฝนตกแดดออกนกกระจอกก็ออกจากรังดูนะ My God เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวอูให้มันตกอีก10 นาทีเดี๋ยวอูบอกมันแป๊บนึงให้ตกอีก10 นาทีใช่ไหมฮิราดาปาไดซิการาวายฮิอารากิมาติโรซิการาบะมาเตียมักโรนีอร่อยหอยทอดมาคนขึ้นมาเลยพี่แกขึ้นมาแล้วโอ้พี่แกลุยมากเลยว่ะ respect respect ผมรักพี่แกมากินชาบูกำสายฝนบนหลังคา เดี๋ยวเราส่งกันมาเป็นทอดๆนะครับทุกคนนะเพราะว่ามันค่อนข้างสูงนะทุกคนนะด้านล่างนะโอ้โห ผักมาแล้วเว้ยหมูอันนี้หัวเชื้อชาบูนะครับผมไหนมีอะไรอีกไหน อันนี้เรียกเอาหมดแล้วเหรอ อันนี้เรียกอะไรนะกูลืม
เตาถ่าน
อ๋อเตาถ่านโอเคมาขึ้นมาเลย โอเคนะทุกคนนะตอนนี้ก็ด้านล่างมีจระเข้หลุดไปอยู่ลงไปนะพี่มันน่ากลัว
กูไม่ enjoy มึงพากูขึ้นมาทำส้นตีนอะไรเนี่ย
ใส่ถ่านก่อนใส่ถ่านอ่ะเร็วเร็วถ่าน
กูเหนื่อย โอเค
อันไหนขั้วบวกขั้วลบดูดีๆด้วยนะเดี๋ยวมันไม่ติด เป็นไงมุกถ่านเป็นไง เฮ้ยเอานี่อะไรเนี่ยคนอื่นเขาแบบเฮ้ย
เย็น
คนอื่นเขาแบบว่าไม่กลัวอะไรพี่เมย์อะไรเนี่ยไม่ได้ เอาไปเก็บตรงนี้ เขาไม่มีป้องกันกันหรอกเขาก็กินกันสายฝนเท่านั้นแหละชาบูเขาบอกว่ากินกลางสายฝนแล้วอร่อยเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำแข็งนะครับผมอันนี้จะเป็นโค้กนะฮะทุกคนนะตรงนี้จะเป็นเมนูที่เรามีวันนี้อันนี้คือน้ำจิ้มนะครับผมเป็นน้ำซุปอะไรวะขี้หมูไหลอะไรสักอย่างนี่แล้วก็มีน้ำจิ้มซุกี้นะฮะนี่มีกระเทียมมีพริกนะทุกคนนะนี่ในขณะที่แบบรอมเดือดก็จะกินเกี๊ยวซ่านะฮะกับอ๋ออันนี้กุ้งเทมปุระนี่หว่าแล้วก็เราจะมีเซตหมูมา2อันนะครับทุกคนโอ้ แล้วก็มีเซตผักนะครับทุกคนนะโอเคนะครับทุกคนนะตอนนี้เราก็ได้ไฟมาแล้วนะเฮ้ย ดีใจหน่อย ก็อย่างนั้นแหละโอ้โหทุกคนโอเคนะเดี๋ยวหม้อล่ะทีนี้
ลงไปเอาหม้อไปอีกทีนึงไม่เป็นไร
วันนี้ได้กินไหมเนี่ย
ลืมนู่นลืมนี่ตลอดเลยหม้อก็ไม่มีมึงจะแดกกระชาปูไอ้สัตว์เอ้ย เรามาเทน้ำจิ้มให้เขารอก่อนดีกว่าน้ำจิ้มของเราวันนี้นะครับผมนี่เป็นซุกี้สไปซี่เทลงไปเลยว้าวว้าวว้าวโอเคคนเลยทุกคนนี่หม้อมาแล้วอ๋อหม้อที่กลัวไปเปิดรายการ ว่าอยู่ทำไมมันหายไปเอาไปวางไว้ลืมเอาขึ้นมา
เฮ้ย มึงแม่ง
บอกแล้วว่าอีก10 นาทีใช่
ศักดิ์สิทธิ์จริงว่ะ ไอ้ฟ้าโปร่งด้วยฟ้าใสด้วย
สุดยอด
เอาลูกกูไปบูชาไหมล่ะมึงตกใจขนาดเนี้ย
ไอ้นี่โหดจริงว่ะ
มึงตอนเนี้ย
คือเมื่อกี้ฟ้ามืดเลยฟ้ามืดฝนรินตอนนี้ไม่มีละ
เดี๋ยว กูหยุดเมฆฝนได้แต่กูแกะไอ้ถุงเหี้ยนี่ไม่ได้
ข้างๆไงนี่ไง
มึงเนี่ย
นี่เดี๋ยวเราจะเทน้ำซุปนะทุกคนนะป๊าบอุ้ย
จับก่อนจับก่อนจับก่อนมันจะ
ตรงนี้2ชวบโอเค เดี๋ยวเรารอให้มันเดือดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนนะเรามีอาหารนะครับผมสำหรับรองท้องนะเป็นเกี๊ยวซ่าแล้วก็กุ้งเทมปุระนะครับทุกคนนะนี่กินไอ้พวกนี้รองท้องนะครับผมอันนี้นะฮะทุกคนนะ ยอดจริง
ยังได้อยู่แม่งโคตรระดับเทพเลยเมื่อกี้เนี่ยอยากให้เห็นมากๆเลยว่ามันเต็มจอมันจะสุดยอดมาก
โอเคตอนนี้มันก็ร้อนแล้วนะทุกคนนะมาโอเคเดี๋ยวเราจะใส่หมูลงไปเลยใส่ปลาทีละชิ้น
แบบนี้เขาเรียกทีละชิ้นหรอ
เนี่ย
มานี่เลย
ประณีตประณีตเลย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็น
ไป เฮ้ยอะไรเนี่ยน้ำอะไรด้วยอะไรอ่ะ
น้ำอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยทำให้มันแตกตัวหน่อยถ้าเกิดมันไม่แตกตัวมันจะไม่โอเคไงทุกคนนะเร็วๆอันนี้อะไรเนี่ย หมูสับเฮ้ยมึงถ่ายไปอวดใครเอาไปจีบสาวเอ้ยวันนี้พี่มาบนหลังคาใช่ไหมเย้กูรู้ทันกูรู้ทัน
ตอนมึงทำให้หล่นลงไปอะถ้วยอะ
ไป
มันแบบ
เฮ้ย
มันเบลอเลยกูอะเชิญมาบอกกันว่าเฮ้ยมากินมันเกิดกู เลี้ยงดีเลยเลี้ยงดี เพิ่งอกหักด้วยเพิ่งอกหัก
จำใจได้นะครับใครที่หล่อ
พี่บอยชอบพี่บอยมาสิ
เอาก็บอกแล้วให้กลับไปหาพี่แมน เฮ้ยสุกแล้ว
ผ่านร่างกินหลังคาแล้วมึงยังใส่ร้ายป้ายสีมันอีกโอ้โหหนักเลย
เรามาทดสอบความร้อนหน่อยนะชาบูนะครับผมโอเคเราจะเอาชิ้นนี้นะเป็นแบบสไลด์สไลด์นะทุกคนนะเขาบอกว่าแบบชาบูจริงๆแล้วแบบมันสไลด์แผ่นบางๆเงี้ยเราจิ้มนิดหน่อยนะ ปั๊บไอ้เฮียแม่งไม่สุก <laughs> ร้อนว่ะเดี๋ยวเราต้องเติมไฟหน่อยนะทุกคนนะคือเรานะต้องโยนเข้ามาในรูนี้นะครับทุกคนนะมันถึงจะเข้าได้นะ ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย
กินได้เหรอ
กินได้กินได้ใช้ได้ ทำหน้าอะไร
ฉันมาทำอะไรที่นี่
กินได้ดิไม่ได้กินนี่เลยไง
สุดยอดเลย
เดี๋ยวพี่ป้อนนี่เลย
ผอมหมดแล้วแม่งแรงน้อยหมดแล้วเนี่ยเอาเป็นห่วง เอากินเยอะกินเยอะ
ของตัวเองอะ
กินเข้ามาเยอะ
ทำไมว่างเปล่าอะ
เป็นพี่ก็ต้องเสียสละให้น้อง
โอ้โห
อะไรชมพูชมพู โอ้ยเดือดแล้วเนี่ยบุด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 เลยครับทุกคนนะ มาจิ้มมานะครับผมสุกนะครับผม อร่อยอร่อยจนกลิ้งเลยอะลองกินดูอร่อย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  เนี่ยเดี๋ยวเราลองลูกชิ้นนะทุกคนนะ เฮ้ยอร่อยได้กินหัวเชื้อ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น พูดเล่นทำหน้าหลา
ไม่มีการจัดฉากอะไรทั้งสิ้น กินอยู่บนหลังคาจริงๆเลยเนี่ยจริงๆเลยของจริงเลยแม่กูด่าแน่ๆ
CG เอา
อย่าลืมกดบล็อกแม่กูด้วยนะปิดการมองเห็นแม่กูด้วย
กูจะให้แม่มึงเป็นแฟนตัวยงเลยนะไม่จะเป็นตัวยง
หนักเลย
อันนี้สาหร่ายครับทุกคนนะดูสาหร่ายวากาเมะ
โอ้ โอ้แต่สวยจริงมันคือโออิชิราเมง
สาหร่ายวากาเมะโอ้ยชิราเมงอะไรมึงวะ
เอามาจากไหนเอามาจากไหนบ้านเนี่ย
นี่เส้นอูด้งนะครับผมเดี๋ยวเราลองมากิน เส้นอูด้งกันบ้างนะ
อุ้ยเปื้อนเลย
จิ้มมาครับผมนี่ โอ้โห นี่ครับผมหมูสไลด์นะครับผม จิ้มมาจิ้มมา
อันที่กูได้ขึ้นมา
อร่อยมากเลยว่ะอร่อยเนาะ
อืมมันอร่อยน้ำจิ้มมันอร่อยด้วย
กุ้งเทมปุระหน่อย โอ้ยโอ้โห เอาทักทายเอาทักทาย
อะไรนะครับอะไรนะ โอ้รู้จักด้วย
กังฟูอยู่ด้านล่างนี่เลยครับผมมาเลย
บรรยากาศดีครับคุณยายขึ้นมากินกับผมข้างบนไหม ไม่สูงไม่สูงขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยกินบนหลังคานี่มัน work จริงๆนะทุกคน
อยากให้ทุกคนปีนขึ้นมา
คือถ้ากินข้างล่างนี่จะไม่อร่อยเลยจะไม่อร่อยจะไม่มีความกลมกล่อมเลยต้องขึ้นมาบนหลังคาแซ่บจริง อูมามิ
ยอดครับผม
อร่อยอ่ะมึง
แซ่บแซ่บเอาละครับเอาละครับพี่แม่อย่าเป่าครับอย่าเป่าครับจังหวะนี้
ข้างบนนี่มัน
ไม่ได้
น่องนะ
ต้องรีบกินครับต้องรีบกินครับช่วยกันครับ เป็นจังหวะที่อร่อยแล้วตรงนี้มันเป็นจังหวะที่อร่อยโอ้โหมัน หิว หิวเหรอ หิวเหรอ เห็นมันจ้วง
มันกลัวไม่ได้กินมันกลัวไม่กิน
ตักขึ้นไปกินป๊อป โหเอาลูกชิ้นหน่อย ป๊อปมือมุมนี้นี่
เดินชิว
สุดยอด อร่อยและร้อน เดี๋ยวมันก็จะมืดแล้วนะครับทุกคนนะ EP นี้นะพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินนะครับผมโอเคเดี๋ยวอนาคตเนี่ยแผนการเราคือสร้างนะครับผมสวนสัตว์แบบว่า home zoo ตรงแถวเนี้ยทุกคนนะดูไปสุดนู่นเลยแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปอีก2 ไร่อะพี่ไม่รวมสตูแล้วนะ2 ไร่ไกลมากก็ธรรมชาติมากเลยอุ้ยแล้วก็มีเด็กอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาอยากคุยกับเราเดินไปเลยไหมทักทายหน่อย
ฮัลโหล มาช่วยพี่หน่อยพี่ติดบนหลังคาเอาเชือกมาลอยหน่อยเอาเชือกมาลอยหน่อย
<laughs> วิ่งเข้าบ้านเลย ไม่ช่วยไม่ได้เลยโอ้โห พี่แกพาทัวร์หน่อยเร็วบนหลังคาเร็ว
โหต่อไปมันจะเป็นที่ใหม่ของเราเลยนะเนี่ย
บนหลังคานี่สิ
เขาดาวเอ่ยกิจกรรมต่างๆเอ่ยสำคัญเนี่ยแม่งต้องมาข้างบนนี้เลยอ่ะแม่งเจ๋งมากไอ้เหี้ยไม่เคยรู้มาก่อนเลยคือช่างมันบอกว่าข้างบนเนี้ยขึ้นมาได้เพราะช่างมันชอบขึ้นมาสูบยา
นะเจ๋งมากเลยนะ ขึ้นมานอนดีกว่า
ขึ้นมานอน
นอน <laughs> สูบยาเลยเหรอ
แต่ไม่ดีนะไม่ดีไม่ควรทำตามเราควรจะใช้เป็นบ้องแทน
เรากลับไปที่แคมป์เราฮะตอนนี้ก็กินชาบูกันอย่างอร่อยอร่อยครับผมไปอยู่ท่ามกลางสวนสาธารณะมาปิกนิก เดี๋ยวผมกินกันต่อนะทุกคนนะอันนี้ยังไม่ได้กินเลยดีกว่าคำใหญ่ๆ บายทุกคนกินก่อน นะทุกคนนี้ตอนนี้มันก็หมดแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราก็จะลงไปแล้วนะครับทุกคนนะวันนี้ก็แซ่บมากมันจะมืดแล้วนะทุกคนนะเนี่ยพระอาทิตย์ท้องฟ้าตอนนี้ก็เป็นสีชมพูนะครับผม
ก็มันยังดูสว่างอยู่นะของจริงมันครึ้มกว่านั้นเยอะมากของจริงมันมืดกว่านั้นเยอะมากเลย
ใช่อันนี้มึงอยู่ไหนนี่มึงพูดอยู่ไหนกูยังไม่เห็นมึงเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ยโอ้โห <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอวะโอเคนะครับทุกคนครับฝากกดติดตาม IG Facebook YouTube กดกระดิ่งติดตามแฟนเพจอู๋จุนHI-END นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรนะครับเอาชีวิตรอดเฮ้ย เอาชีวิตรอดบนหลังคานะครับผมเดี๋ยวเจอกัน EP อื่นแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับผมเราทิ้งไว้อย่างนี้พรุ่งนี้ค่อยมาเก็บ
รอให้มันเย็นก่อน
นะครับผมโอเคไปครับทุกคนนะบ๊ายบาย
สำหรับน้องๆ คนไหนที่ดูช่อง HI-END ทางมือถือ อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ